อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดุฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้นมี พละ พละกำลังนะครับนะคือเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทำงานทำการ เพื่อต้องการที่จะเป็นผู้ที่ได้รับ อะไรต่อมีอะไร ทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่ว่าสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลา นะให้ริสกีแก่เราและบารักาต นะ ทีนี้ริสกีของเรานะจะได้ขนาดไหนก็นะต้องอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ดลบันดาลให้แก่เราทั้งเพศเลย เมื่อเป็นปณีนะกับพี่น้องเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตรงนี้และเพื่อความสบายใจ แต่หากว่าเราเออไอ้นู่ปนูไอ้นี่ปนี่ว่าต่างๆนานาและว่าคนนั้นไม่ช่วยมั่งคนนี้ไม่ช่วยมั่ง อันนี้แหละ ทีนี้เราจะต้องไปแลกคำพูดของอิหม่ามกอซาลีมั่งว่าเพื่ออิบดะบินัฟซิกแกว่า นะสู้เจ้าต้องเริ่มด้วยตัวของสู้เจ้าก่อน นะเพราะนั้นเลยที่แต่หากว่าเราไม่เริ่มก่อนคือหมายถึงว่าใครเราจะมาช่วยเรา อันนั้นแหละ นะอัลลอฮุสซะมัดอัลลอฮุตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอแหละ ที่แต่หากว่าเราไม่มีการได้ละไม่มีการทำมาหากินไม่มีการอะไรทำนู่นปนี้เราก็จะได้ได้ละ จะได้ริสกีไหมหรือว่าจะได้บารักาตไหมเพราะนั้นเลย ทีนี้ความบารักีและก็บารักาตนั้นเป็นสิ่งที่อะไรที่เราสมควรที่จะต้องเรียนรู้มั่งเลย นะริสกีที่จะได้มานั่นคือใครล่ะ นะปันปลื้อล่ะ นะปันนูปันนี้นั่นในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้แล้วเราจะต้องทำปันปลื้อปันนี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในเดือนนี้เป็นเดือนเมาลิดินนบีเขาทำมอลูดกัน ในการที่ทำมอลูดนั่นคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากการที่จะทำให้เรานั้นได้ริสกีมาก นะ ไม่ได้รับความบารักาตอะไรพวกนั้นเลยทีนี้เรามาเลย นะเขาว่าพรือ อัสบาบูจัลบิริซกีวัลบารอกะตีฟีฮี สาเหตุที่จะชักนำริสกีเข้า นะคนเราสกีมาถึงข้าวไม่ข้าวอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่ตรงนี้แหละ นะอยู่สักโซ่สามประการนี้นะครับ นะวันบารักาตแล้วก็ชักความบารักาตเข้ากันอ่าก็มาถึงริสกีแต่หากว่าให้มีความบารักาต นะตามบรรพที่จะให้เกิดความบารักาตตรงนั้นบารักาตคืออะไรล่ะคือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะบารักาต แต่ว่าลดลดนั่นคือจะได้ว่าก็นั้นกูรังบารักาตนะเพราะนั้นแหละ เดี๋ยวตามบรรพแหละ ฟีฮี padanya ตรงนั้น ยังบากีบินมุสลิมีคือ สมควรอย่างยิ่งให้กับบรรดาคนมุสลิมนะคือพวกเรานี่แหละ ไอยับตาไอยับตากี ไอยับ ตากียา อัตุรุกอ คือเขาจะต้องแสวงหา นะคือมาถึงแสวงหาไล่ไล่หนทาง นะตุรุกตุรุกคือญามอมันจะตอรีกนตอรีก็นี่ตุรุกน นะคือมาถึงว่า จะต้องแสวงหาไล่ไล่หนทาง นะข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างปานุปานิก็ว่าไป นะห้านั่นนั่นฮิตแหละ อันตุอีนูฮู นะอัลลตีตุอีนูฮูที่จะทำให้การช่วยเหลือ นะของเขานั้นอัลริสกีช่วยเหลือในการที่ว่าได้รับริสกีอัลกะซีที่มากมายมากมาย นะอย่าอยู่เฉยๆเลย นะคืออย่าบลาตุนกูอิลาอูนุกิกะ สุจาอย่าอยู่เอามือเขาสุจานะตั้งว่าแก่คอมาถึงไม่ทำอะไรเย็นซะนะนะเย็นนะคือมาถึงว่าตั้งแก่คอแสดงว่าเป็นคนขี้คลาน นะไม่ไม่งอไม่งอตีนไม่งอเท้า นะไม่มีตรงนั้นไม่ทำหัน นะคนไม่ทำหันนะได้ไหมริสกีไม่ได้เพราะอะไรอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอาตัยนาฮูมินกุลลิชัยอินซะบะบัน นะเราได้นำมาให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือ นะมีสบับก็มัน มีเหตุก็มัน เหตุที่ ยีอาลิมได้จะต้องศึกษาจะต้องเรียนเหตุที่จะได้ริสกีก็เหมือนกันจะต้อง นะเคลียร์อยู่ตลอดเวลานะไปนู่นไปนี่ไปนั้นเหตุที่จะได้อะไรก็แล้วแต่อันนั้นคืออยู่ที่การอะไรพยายามเคลียร์ไปนั้นเลย วัลบารอกาตี และบารอกาตฟีฮีและก็ได้รับความบารอกาต ทีนี้เรามาเล่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งจากบรรดาสิ่งที่ทำให้ได้บารอกาตตรงนั้นมินฮาก็คือเอาวาลันประการที่หนึ่ง อัตะกรุบูมินัลลอฮิตะอาลาอัซซะวะญัล บิฟิอลิตออาตี ทำความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลา นะว่าจะตะอัลลอฮฺตะอาลาบิฟิอลิตออาตีด้วยการกระทำตออาต นะตออาตีคือเป็นญะมุนะคือหมายถึงว่าทำตออาตนู้นตออาตนี้ตออาตนั้นนะตออาตต่ออัลลอฮ์ตออาตต่อรอซูลตออาตต่อนะ พ่อแม่ตออาตต่ออะไรเลยแหละนะต่อสังคมว่าไปตออาตตออาตเพเลย นะแต่เราไม่ตออาตแหละเปล่า นะเปล่า บตะบีกูอาวามิรี นะ แล้วก็จะต้องมีการเทิดทูน ในบรรดาสิ่งที่เขาใช้ นะสิ่งไหนก็ตามที่เขาใช้คือมาถึงทำเลย มาย่างออกมาย่างคือบวชออกซะกาต ไม่ใช่อันนั้นคือเราจะต้องได้จะต้องซื่อปฏิบัติทำให้ให้มั่นคงอยู่ปะนั้น วับติอาตุอานินมาอาซีวันนาวาฮีและจะต้องห่างไกลจากบรรดาข้อที่มัวเสียด นะข้อที่มัวเสียดไว้เห็นเออข้อนี้เป็นข้อที่มัวเสียดเอานี้เป็นข้อที่ไม่ดีนะอันนั้นเราก็ละทิ้งเสียห่างเสียนี่เลยคือหมายถึงว่าจะทำให้เรานั้นเกิดอะไรได้ริสกีขึ้นมาและก็ได้แรงประกาศ นะคืออยู่ในอะไรล่ะอยู่ในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺตะอาลา นะนั่นเอง แต่อัมมายะดิบูฮูคือหมายถึงจะบรรดาสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาโกรธนะอย่าให้ทุกท่านโกรธก็กันคืออัยรินมาดูบิอะลัยฮิม ไม่ใช่หนทางที่อัลลอฮฺตะอาลาโกรธ นะทีนี้สิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาโกรธเราทำแบบนั้นเลยเพราะอะไรที่ว่ามันยุ่งนักแรง ยุ่งมาแหละ นะมีคนที่ว่าชั่วต่างเพมีคนยาฮัดต่างเพมีคนที่ไม่ดีต่างเพนะทีนี้อัลลอฮฺตะอาลาก็ลงบาโลมั่งนะนะฮะบาโลมาจากอะไรคือมาตึงมาจากการกระทำของหมู่เรานี่แหละ นะปนูปนี้คือส่วนมากแล้วเออ นะไม่ค่อยนั่นกันไม่ค่อยพอสนใจกันแต่เรื่องกับมัสยิดนั่น นะคือหมายถึงว่าอ่ะทำ ทำไปนั้นได้เลยนี่คือหนทางหนึ่งในการที่เราจะให้มีการได้ ริสกี้ข่าว นะโดยการอะไรไปนั่นไปมายังไม่จะมายังเปล่าๆล่ะ มายังก็สุเรานั่นคือมาถึงมายังเสร็จแล้วก็ฮะมีการพูดคุยไอ้นู่นพูดคุยไอ้นี่แล้วก็ทำ ตุกสุขของแต่ละคนจนมันอะไรปนูปนีนั่นคือ ฮิกมะห์ของอะไรของการมาเรา นะฮิกมะห์นะใครก็ตามที่มามามาเรา อาจินอาจินนักเรียนนั่นนะคือหมายถึงว่าเขาจะได้ได้ของที่ดีๆพอแกเรานะคือเขาไม่พูดของที่อะไรสาระถ้าไปโรงน้ำชาเพราะนั้นมันมีสารพัดยากเหมือนกันเลยนะโรงน้ำชาก็เป็นที่เรียนเหมือนกันเลยโนนะเรียนแต่ว่าเรียนไล่เรื่องนั้นแต่ว่าแกสุเรานั้นก็ไม่ให้พูดนะข้อที่ไรสาระตุฮันไม่ให้พูด นะไปนั้นเลยตัวลงว่าไอ้นี่ดีว่าแหละ คอยรุนมาการอัลมาซาจิด นะสถานที่ว่าดีที่สุดก็คือมัสยิด ว่า ว่าคอย ว่าชารุนมาการอัลอัสซุกเดี๋ยวนี้สถานที่เลวสุดๆก็คือลาดนะแต่เด็กก็มาถึงว่า กับมัสยิดกับสุเรานี่เราไม่ค่อยชอบต่อใด แต่ว่าถ้าเป็นในลาดปนั้นโอ้มันนี่ฮะมันระเริงมันนุกอะไรคือปนั้นเลยแต่แล้วว่าชัยฏานมันหลักหลักเราไปเร็ว ซานิยันประการที่สอง อัตตะวักกุลูอะลัลลอฮ์มีการตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ตะอาลามอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่ยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ยะญะอัลละฮูมัครจาใครก็ตามที่มีการตะวักกัลนะต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ก็มีทางออกริสกีมาก ทีนี้การตะวักกัลนี่อยู่ไล่ได้อย่างมันก็เลยเนาะคือมาตึงจักไอ้นู้นจักไอ้นี้จักไอ้นั้นคือตะวักกัลฟีจามีอุมูรีนะในทั้งหมดกิจการ ในกิจการทั้งหมดก็คือมาถึงเราตะวักกัลอัลลอฮฺตะอาลา เราจะเรียนได้ไม่ได้คือเรามอบยาอัลลอฮฺยาตุฮันเออวันนี้คือมาถึงก็ให้ได้วิชานะฮูที่ นะยาจะเฮเรื่อยเฮตรงวิชานะฮู นะวิชาสรบยิ่งวิชาสรบแล้วก็ยิ่งแรงไปวิชาอัลลอฮฺคือมาถึงไม่จำนั่นนั่นคือเพราะนั้นเลย นะแต่ลงเราหมดมาแต่อัลลอฮฺตะอาลาดู นะ กาบีรูฮาคือมาถึงของเย่ๆของมัน วะซอกีรูฮาแล้วก็ของเล็กๆโหของเล็กๆอย่าถือว่าเล็กเนาะ สำคัญเหมือนกันแล้วของเล็กๆนะนะคือมาถึงของเย่ๆโดยเห็นของเย่ๆคือมาถึงมาหาเศรษฐีปนูปนี้มาเยอะเราไปเห็นของปนั้นแต่ของเล็กๆตอนนี้คือเราเลยเออมันคนที่ยากจนยากจกนะเป็นคนที่ใจไม่ดีอะไรเลยอันนั้นคือเราก็ห่างเหินไอ้ปนั้นแสดงว่าเรานี่คือแร่ดูทุกดูแคลนเข้าจาน อย่าดูทุกนะวะลาตัลมิซู นะสุจาอย่าอย่าดูทุกดูแคลนคนนั้น มาอาคติบิอัสบาบีพร้อมกับการที่ว่าเอาไล่ไล่สาเหตุ นะไล่สาเหตุเลยสาเหตุอะไรที่กูไม่รวยสาเหตุอะไรที่กูไม่อาลิมสาเหตุอะไรที่กูไม่ได้เป็นตัววลีนะสาเหตุอะไรที่กูไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างอ่าแบบอย่างมาแล้วไอ้ลูกก็ไม่เป็นไอ้ใครเป็น วัลอามัลแล้วก็มาถึงอามันบีจัดเดนนะโดยการที่อะไรทำอามันด้วยความขยันหมั่นเพียร นะครับอามันด้วยความขยันคือมาถึงทำแล้วทำแล้วก็มาถึงมายังพอเหตุนั้นแหละในอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ตะอาลาได้ประดูมายังห้าเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาให้ทำเป็นประจำให้ทำเป็นประจำวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาคือมาถึงข้องวาญิบ แต่ว่าข้องวาญิบตอนนี้คือมาถึงทำให้เผลอๆเพราะนั้นแหละ แต่เราทำข้องวาญิบที่ตุฮันบังคับนี้ ได้ผลไหมคือตุฮันบอกว่าให้มายังวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา นะแต่นั้นทุกวัน ทีนี้มาถึงว่าถึงปีเดือนหนึ่งนะไปทำอะไรแล้วไปไปที่บวชหนึ่งเดือน นะที่บวชหนึ่งเดือน ดีวาญิบนะ แล้วก็หนึ่งปีเหมือนกันให้อะไรออกจากซะกาตแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เรามายังนี่ ให้รู้จักวัน ให้รู้จักวักตู นะทีนี้พอรู้จักวักตูแล้วคือมาถึงว่าพอถึงบวชก็มาถึงพักผ่อนเตรียมมังเลยหนึ่งเดือน นะอย่าติดตามห้านักเรียนตามห้าตั้งสิบเอ็ดเดือนแล้วก็มาถึงหยุดมัง นะเครื่องจักรทั้งหมดก็หมายถึงว่ามันก็มีเวลาหยุดก็มันแต่เราไม่หยุดหน้านี่คือหมายถึงเสร็จเหมือนกันเลยวิ่งอย่างเดียวมันไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยแต่โจทย์แล้วตัวเดียวนะไม่ก็ไม่เลย นะรถไม่ก็พังเหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นจะต้องไปเรียนรู้ตรงนั้น วานาชาตินแล้วก็มาถึงด้วยความ ด้วยความอะไรด้วยความสดใสด้วยความโปร่งใสด้วยการที่ว่า cergas ก็เรียกภาษามลายูนะ cergas คือหมายถึงว่าอะไรล่ะ นะ ด้วยความที่ว่าเออโปร่งใสก็หมายถึงว่านะสมองก็หมายถึงว่าไม่มีอะไร นะก็หมายถึงนั่นแหละคือแสดงว่าเราตะวักกันแบบนั้นแหละแต่แบบแรกคือหมายถึงสมองก็ไม่ค่อยดีแล้วไปกินข้ออะไรก็ไม่รู้นะเดินก็ไม่นั่นแล้วตาแดงมาขังคูดแล้วแต่ไม่ได้แล้วแล้วปะนั้นไม่มีความคิดการอ่านตกลงว่า นั่นคือเราใช้ทางผิดนะผิดทางนั้นสาเหตุหนึ่งแหละที่ทำให้ริสกีของเรานั้นลดใช่ไหมนะมันมึนแหละนะมึนคือหมายถึงทำอะไรไม่ถูก อันนั้นคือข้อที่สอง ซาลิซันประการที่สาม อัลอิสติฆฟารอานิลมาอาซีวัซซุนูบวัตเตาบะฮ์วัตเตาบะวัตเตาบะตี วัส เตาบะติศอดิกะฮ์ วะมะอาฮัดอันนัฟส์อะลา อะลาอะดะมินอูดะตินลิฟิอลิฮาอัลอิสติฆฟารอานิลมาอาซีเราจะต้องมีการอิสติฆฟาร นะจากบรรดามุเซียต บอกเวลาเราทำพวกมักเซียตอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมพร้อมกับตอบัตกันเลยนะอิสติฆฟารอย่างเดียวก็หมายถึงว่าอะไรลูกข้อลูกไก่โทษดอกแต่ตอบัตเราไม่เลิกนะก็ว่าตอบัตนี่คือเรายังทำด้วยแบบนั้นเลย นะอันนั้นก็เรามาอาซีคือหมายถึงทำบาป วัลซุนูบแล้วก็ทำ บรรดาบาปนะมาอาซีคือทำมักเซียต นะมักเซียตคือซุนูบีนี่คือหมายถึงว่าทำบาปบาปนู้นบาปนี้บาปนั้นคือหมายถึงว่าไม่ไม่ยังบาปไม่เวอไม่ถือบวชบาปไม่เวออันนั้นบาปต่ออัลลอฮ์แต่นี่เราไม่อะไรละไม่คบกับเพื่อนนี่บาปไม่บาปบาปมันกันเลยอยู่เป็นพรื้อยู่ไม่คบกับใครนะเพราะนั้น วัตเตาบะตีแล้วก็จะแล้วก็ตอบัตอัสวัติซอดิกอแล้วก็การตอบัตที่จริง นะตอบัตนะก็ตอบัตนี่มีมันก็แล้วตอบัตนำอะไรตอบัตนำชุบนะคือมาตึงนำชุบวันนี้เพชร นะเพชรยี่ตายแล้ว บอกเพชรยี่ตายตรงนั้นเลยนะอยู่ๆเอ้าเป็นพรื้แล้วแล้วนั่นนั่นคือเป็นนั้น ว่ามาตุนนัฟซีแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ว่าต้องต่อสัญญาอะลาอะดะบินอูดีนะในการที่ว่านะสัญญาคือมันต้องจะต้องเป็นอะไรเอ๊ะจะต้องมีการลดแต่สู้ของมัน นะโดยที่ว่าไม่กลับคืนไปทำอีก นะอิลาอูดะตีลิฟิอลิฮาคือไม่กลับไปทำอีกคือหมายถึงว่าสัญญากับตัวเองนี่ นะมาตุสัญญาคือเออกูจะไม่กลับคืนไปทำอีกนั่นเลยคือริสกีของเราจะเข้านะริสกีของเราจะมีบารักาต รอบิอันประการที่สี่ ที่จะทำให้ริสกีของเรานั้นนะไม่ขาดนั่นก็คืออะไรล่ะ ซิลละตุรรอฮีมการติดต่อญาติพี่น้องโอ้ติดต่อญาติพี่น้อง นะไปเล่เล่มั่งเลยนะคือหมายถึงว่าเขาอยู่ปันปลื้มสู้ซ้อปันปลื้มลำบากปันปลื้มนะไม่ใช่แต่ว่าก็หมายถึงว่าแต่เขาก็เห็นว่าเออนะอยู่บายแล้วปนุปนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ใช่ไหมอัลฮัมดุลิลลาห์แต่เพื่อนอยู่สู้ซ้อปะโยเลยนะช่วยก็มั่งเลยตะอาวานูอาลัลบิรริวัตตักวานะสุจาจงช่วยเหลือในหนทางที่เป็นความดีและตักวาวะลาตะอาวานูอาลัลอิสมิวัลอุดวานและสุจาอย่าช่วยเหลือในหนทางที่เป็นได้ละเป็นบาปและก็เป็นศัตรูซึ่งกันและกันอ่าคือปนั้นเลยวะซิยาตุนอะฮลีแล้วก็มาถึงมีการเพิ่มให้กับอะฮลีนะคือมาถึงว่าอะฮลีพี่น้องกรบาตอะไรต่างๆโตเน่ๆอะไรต่างๆจะมาคือมาถึงโตโตนู้โตนี้โตนั้นปันปื้อหรือว่าโตเราอยู่ปันปื้อและมั่งหรือว่าบางนี้นะปนูปนี้ไปเล่เล่มั่งเลยมาเจอไปนู่ไปนี่ไปเล่ดอกดินะจะพาเร่ก็พาเร่ก็มาถึงว่าพาไปเลยพาเร่พาอีมานไป นะพาเร่ความจริงใจไปนะปนูปนี้วันอัสดิโกและก็บรรดาพี่น้องนะบรรดาเพื่อนเพื่อนบริสิโกนะคือหมายถึงว่าเพื่อนเพื่อนก็รออะไรพวกนี้คือติดต่อญาติพี่น้อง นะอย่าตัดพี่น้องละแต่หากใครก็ตามที่ว่าตัดพี่น้องแล้วจะได้ข้าวคือบ่บาราฮุดและพี่น้อง นะบ่บาราฮุดมันจะนะบ่ปะนะปราวุธนั่นไม่ใช่นะนะบ่ปราวุธนะ วะสุอาลีอานินอะฮวาลิฮิมและก็ไม่ถึงมีการทักถามถึงบรรดาสภาพของเขาเหล่านั้น นะถามโน้ถามนี่ถามนั้นวะฮิยาบาบุลิริสกีนั่นแหละคือมันเป็นประตูหนึ่ง ในการที่จะได้รับริสกีวันบารักัตและก็ได้รับความบารักัต นะได้รับริสกีและบารักัตแต่หากต้องการที่จะให้ริสกีก็รับบารักัตและติดต่อญาติพี่น้อง นะติดต่อคือมาถึงแต่ถามโน้ถามนี่ถามนั้นใจไหมล่ะอันนั้นคือผันนั้นเลย วัลคอมิซันคือประการที่ห้า ตาวีดุลลิซานอาลากะซัตมุฮัมมัด เราจะต้องมีการที่ว่านะลิ้นของเรานี่จะต้องทำอยู่เพ้อๆนะปัดพื้นละลิ้นของเรานี่ มันเพ้อๆอาลากะซิมุฮัมมัดในการที่ นะ กะสตินฮัมดีโอ้ ในการที่ว่าให้มีการสรรเสริญมากๆอัลฮัมดุลิลลาห์อย่างคือการสุกูรทีนี้การขอดุอาที่ดีที่สุดก็คือการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นดุอานั่นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺตะอาลาให้ยาได้เท่านี้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺตะอาลาให้ยาวันนี้ได้หมื่นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺตะอาลาให้ยาแสนอัลฮัมดุลิลลาห์คือตลอดเวลานั่นคือแต่ให้ลิ้นของเรานั้นอยู่กับไอ้นั่นเลย วัชกุ วัชกุรลิลลาห์และก็มีการสุกูรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมตุฮันวะแต่หากว่าสุเจ้านั้นขอบคุณ นะกับฉันและฉันจะเป็นผู้ที่เพิ่มให้กับสุเจ้าอีกละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม นะเป็นนุ่นแร่นุ่นตอกิตตรงนั้นนั่นนั่นตอกิตนี่คือแสดงตุฮันเพิ่มให้เพิ่มให้จริงไหมเราทีนี้เราละไม่อยากกินพอ อาลาเนี่ยมาเต้นบนเนี่ยมัด นะอาลานิอามิฮีอาไปเดมก็ได้อาลานิอามิฮีบนเนี่ยมัดเนี่ยมัดของอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอตีตุอัดดูที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมเอาไว้วะลาตักซูและไม่มีคำว่าสิ้นสุดบินอิสติมรอดคือได้อยู่เผลอๆปนุปนีนั่นแหละคือแต่หากใครต้องการที่จะให้ได้ริสกีไปคาดก็หมายถึงว่าลิ้นนะกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์อยู่ตลอดเวลา อัลฮัมดุลิลลาห์ได้ฮีตก็อัลฮัมดุลิลลาห์ได้มาก็อัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ได้อะไรเลยก็อัลฮัมดุลิลลาห์ นะอยู่ปานนั้นเลยทีนี้คนแบบนั้นนะบายใจนะอยู่แบบคนที่บายใจมาอยู่แบบใจปานนั้นเลยแสดงว่านั่นแหละคือริสกีก็มาข้าวจากข้าวมาเช้าข้าวมาปนุปนี้นะมันไม่เดือดละพอปนุปนี้และปะทวงปะทวงใครเรา ปะทวงใครล่ะ เออเราเองเราไม่แลว่าเราเนี่ยเป็นปรี ต่อไปข้อที่หกอัสซิดอัส อัสซิดกูยะลุบุกุลลิไครินอัสซอดะกอตูนะอัสซอดะกอตูอัสซิดกูมันเป็นเรื่องอื่นแล้ว อัสซอดะกอตูที่นี่คือหมายถึงการทำซอดะกอ ให้ทาน นะคือการให้ทานยัจลิบุกุลลิไครินคือหมายถึงมันจะจักนำนะอะไรล่ะทุกๆความดี ไม่ใช่ อังฟิกปายุงฟิกนะสู้เจ้าต่างไล่นะคือหมายถึงว่าจงใช้ใจ นะใช้ใจนะคือหมายถึงเขาก็จะมาใช้ใจให้กับสู้เจ้าอีกนะนั่นคือปนั้นเลยปายุงผักก็ได้ไปเป็นเอาบัจจุน นะนั่นคือหมายถึงว่า อังฟิกฟีซาบีลิลละ นะปายุงฟิกอะไลกะ แต่นี่ใครก็ตามที่ว่ามีการใช้ใจในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยใช้ใจให้กับสู้เจ้าอีกวะอักซิรูมินฮู นะและก็สู้เจ้านั้นจงให้มากจากการทำซอดะกอนั้น นะสู้เจ้าจงทำให้มากจากการซอดะกอนั้นตาหน้าวะลูมาตัรยูนแน่นอนคือสู้เจ้าก็จะได้นะได้นู่นได้นี่ในบรรดาสิ่งที่ที่เธอนั้นต้องการ นะต้องการนู่นต้องการนี้ วะตะซัดดะกูนะ วะตะซัดดะกอเลาบินกอลีนและก็ให้เธอเอาตะซัดดะกูนะ ตะซัด ดะกูและก็ให้เธอนั้นซอดะกอแม้ว่าซอดะกอเพียงเล็กๆน้อยๆก็ได้ นะก็ข้อนะก็ตามตังฮิตที่เดินอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ตามเอาเลยไปห้าบาท นะห้าบาทสิบบาทก็พอเลยนะเผื่อคนอื่นแล้วนะเผื่อว่าใครมาขอฮะคือซอดะกอแม้ว่าเป็นข้าวที่เล็กๆน้อยๆก็ตามไม่ต้องข้อซอดะกอให้เป็นหมื่นเป็นแสนนะนั่นคือมันยังแลเป็นเป็นเป็นแสนนู่นเป็นเป็นเกียรติชื่อไว้กันที่นะเผื่ออะไรนะบางคนก็เนียดดีบางคนก็เนียดไม่ดีแล้วบางคนก็เนียดว่าคือมาถึงว่าเอ๊ะกูไม่มีตังค์ไปดูไปกูให้เป็นเส้น นะให้เป็นเส้นนะคือมาถึงเผื่อนได้ทำดำหายสักนิดเลย นะแต่อันเลยจะต้องรักษาหัวใจสักนิดตรงนั้น แต่หากว่า เพื่อต้องการที่จะเป็นตัวอย่างให้เขาให้เขาทำบุญให้มาก หาไม่พลือเพราะนั้นนะได้บุญ นะก็แล้วมันดัลละอะลาค็อยรีกะฟาอิลีใครก็ตามที่ชี้แนะให้เขาทำนะเหมือนกับคุณชี้แนะปนุชี้แนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้บุญกับผู้ติดตามมันนั่นแหละ นั่นคือมันดัลละอะลาค็อยรีกะฟาอิลีแต่หากว่าทำบุญเพื่อต้องการที่จะขึ้นโยหาเศษ นะแต่ว่าเป็นเศษเหมือนกันเลยนะคือมันต้องเห็นว่ากูนี่ปนูปนี้นะเดี๋ยวขึ้นย่อเนี่ยจะขึ้นไปมั่งอะไรมั่งต่างๆนั่นน่ะนั่นคือแสดงว่าเราจะต้องเรียนได้ละเรียนชาริอะห์พอเรียนชาริอะห์เสร็จแล้วจะต้องเรียนตาริกาต ทีนี้การที่เราเรียนตาริกาตนี่เพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ เราทำอะไรล่ะทำมายังสักทีแล้วโอ้ผมมีไอ้อื่นมาแทรก นะเวลาปนูปนี้มันก็เด็กๆนั่นเลยก็แบบที่ว่าแหละมายังปั่นปลื้มที่ไม่เจ้าเลยฮิตอ๋อพอแสดงว่ามันยัง ยังยังเด็กเลยตัวใหญ่จริงแต่ว่าหัวใจยังเด็กเลย นะแสดงว่ามันไม่ลิลลาฮิตะอาลาที่ นั่นคืออะไรล่ะไม่มีตาริกาตนะตาริกาตไม่มีที่ นะมายังเพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการที่ตะอายุบมีความลำพองในใจ นะเสร็จเหมือนกันเลย ละหมาดแบบนั้นนะคือมาถึงใช้ไม่ได้เลย นะไม่ใช่คือมาถึงมีความลำพองในใจได้บุญมาแล้วเรา แล้วก็มีการโอ้อวดอวดนู่นอวดนี้อวดนั้นบางคนนั้นอวดแร่นะตาทางมั่งบางคนนั้นอวดนะเสื้อผ้ามั่งบางคนอวดกับเปี้ยมั่งบางคนอวดสารบัญมั่งใช่ไหมนะต่างๆนานาเลยนั่นมันอวดทีนี้การอวดตรงนั้นนะคือมาถึงว่าเสร็จเหมือนกันแต่ที่จะได้บุญการผูกสารบัญนั้นได้บุญเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าโดยการที่มันผูกนั้นต้องการที่อวดเขาดีแล้วว่าของกูช่วยปนูช่วยปนีหาปนันเจ็ดลาวของกู นั่นคือเรื่องของมันแหละจะต้องเรียนรู้ตาริกาต ทีนี้ตาริกาตาริกาตคืออะไรเราทำให้หัวใจของตัวเองนั้นสะอาดจากบรรดาสิ่งที่ทำให้เสียบุญ นั่นคือตาริกาต นะตาริกาตคือทำแบบเพื่อให้สะอาดละโอ้คือทำเป็นนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้บุญทำเป็นนี้ไม่ได้บุญอันนี้คือแสดงว่าเราจะต้องเรียนของปนี้เลยเพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการที่จะขจัดพอเรามีอะไรล่ะมีชาริอะห์ก็เรามีตาริกาตก็เรายัง นะชาริอะห์ก็เรามีตาริกาตก็เรายังก็มาถึงฮะกีกัตก็มาทันทีเลย นะมาทันทีเลยฮะกีกัตนั้นเหมือนกับอะไรล่ะลูกพร้าวนั่นแหละ ลูกพร้าวก็มาถึงก็เรานะคือจะต้องแล่มันพื้นละแล่ว่ามันดำได้ไหม ผดก็มันเปลือกก็มันดำได้ไหม พอดำแล้วแสดงว่าอะไรล่ะแสดงว่าผดก็มันก็ดำนะนั่นแหละดำนั่นก็เรียกอะไรล่ะก็เรียกว่า นะชาริอะห์นะชาริอะห์เลยนะพดนั่นพดนะชาริอะห์เปลือกสีดำนะชาริอะห์พอปนั้นคือตาริกาก็มันคืออะไรล่ะคือพรกก็มันนั่น เพราะก็มันคือตาริกาก็มันเข่งเลย มาตาริกานี่เข่งเลยโอ้เข่งปนูเข่งปนี้มีการตะกบูมีการอุยุบมีการอิจฉาริษยามีแต่ก็ปนันตังเปปฏิเสธในหัวใจของเรานั้น นะเพราะเวลาเผื่อทำดีสักทีแล้วมันว่าขึ้นโยอ่านั่นเป็นเทศนะปนูปนี้อันนี้ตัวลูกว่าไม่ได้ทำอะไรกันเลยนั่นก็ได้คนที่ไม่นะเขาเรียกว่าตาริกาตไม่มีนะชาริอะห์ยังแต่ว่าตาริกาตหาไม่นะ คืออะไรภาษาก็ไม่รู้ที่มาเป็นแบบนั้นเลยแต่ในเมื่อเรามีชาริอะห์แล้วก็มีตาริกาตนั่นแหละเขาเรียกว่าถึงฮากิกาต ถึงฮากิกาตตอนนั้นคือมาถึงจะต้องต่อยให้นัดเลย เอาอะไรมาต่อยแล้ว เอาคว้านมาต่อยต่อยให้นัดเพื่อต้องการที่จะให้พรกนั้นแตกแต่ว่าเพียงแต่เอามีดบางๆแพะแพะแพะไปนั่นคือมาถึงมันไม่นั่นเลยจะต้องเอาคว้านดูจะต้องเอาพรามาฟันให้นัดนะพอต้องการที่อะไรล่ะพอเห็นนั่นแหละก็มีการอะไรมีการซิกิรของเขานะบรรดาตัวเสก็ละนูนะซิกิรแดงแรงปนูปนี้เราก็เลยว่าเออแต่ละละตาริกาเขาละเตแปลกๆฮะ เมื่อเขาละเตแปลกๆนะเขาอะไรล่ะก็มาถึงเขาซิกิรก็แปลกๆปนูปนี้ที่ดิ่งแล้วเขาก็มาถึงว่าแนวทางของเขา วะบตาวูอิลัยฮิลวาซีละห์ สุจาจงหาวิธีการทำเป็นผู้ที่จะให้บรรลุตรงนั้น ทีนี้เราล่ะทำแบบนี้ก็มาถึงตาก็ต้องการที่ให้ตาริกาตพอปนั้นเสร็จแล้วก็มาได้ฮากิกัตพอได้ฮากิกัตแล้วนั่นคือได้ทั้งสามแล้วนะแต่ชาริอะห์ก็เรียบร้อยตาริกาตก็เรียบร้อยและก็ฮากิกัตก็ได้รู้แล้วอ๋อนี่คือมาถึงว่านะพอต้อยออกแล้วว่าเห็นอะไรล่ะ ก็เห็น นะเห็นอะไรเห็นเยื่อของมัน เยื่อตรงนั้นแล้วก็เรียกว่าฮากิกัต นะเยื่อไปเห็นสีขาวสวยดอกนะปนุปนี้สวยแล้วก็หน้ากันลารู้ นะพร้อมในการที่จะทำอะไรชิมนั่นเลย นะที่ชิมมันพูดทีนี้จะต้อง ได้ชิมที่ชิมนั่นแหละคือมาริฟะว่าโอ้มันหวานมันจริง นั่นแหละก็ได้ว่าเราจะต้องให้มีพร้อมสี่ประการนั่นแหละ มีชาริอะห์จะต้องมีตาริกาตมีตาริกาตจะต้องมีฮากิกาตมีฮากิกาตจะต้องมีมะริฟะเมื่อปนั้นแหละแต่นบีก็บอกว่าอาวาลุดีนิมะริฟะตุลลอฮ์เริ่มแรกของศาสนาคือจะต้องรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาก่อนเออลำบากเหมือนกันเลยนั่น นะคือมาต้องรู้จักปันพรื้ละบางคนนี่รู้จักว่านับสิพัดดัวปุโลบางคนว่าเออไม่ต้องนับก็ไม่เพื่ออ่านกุลฮูพอนะคือมันครบแล้วไม่ครบที่เลยเพราะอ่านกุรอานตุฮันบอกว่าเพื่อละวะลารตบินวะลายาบิเซนอิลลาฟีกิตาบินมุบินไม่มีของเปียกไม่มีของแห้งเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในอัลกุรอานทั้งเพเลยพี่น้องเออนี่แหละคือแสดงว่าเรานี่จะทำเป็นเพื่อที่จะให้เรานี่ได้ริสกีมากๆและก็ได้รับความบารอกาตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราก็จะต้องศึกษาแบบนี้แหละเรียนแบบนี้แหละคือหนึ่งจะต้องมีการตะกอรุบต่ออัลลอฮฺตะอาลาสองจะต้องมีการตะวักกัลบนอัลลอฮฺตะอาลาสามคือจะต้องมีการอิสติฆฟาร์ให้มากๆสี่คือจะต้องติดต่อญาติพี่น้องห้าก็คือให้ลิ้นกรณีบาซอโดยการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ และก็ทุกข้อที่หกก็คือให้ทำซอดะกอฮ์ทำทานให้มากๆไม่ว่าใครก็ตามที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนี้แล้วอินชาอัลลอฮ์คนคนนั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับริสกีของอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างไม่อั้นเมื่อกับที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกพูดแล้วไกรุมัมนูน นะไม่ใช่ในสุเราะห์เนี่ยไกรุมัมนูนเขาจะได้ริสกีอย่างไม่อั้นนี่คือแสดงว่าเราจะต้องสังเกตที่ว่าเอ๊ะตุฮันให้แบบนี้สักทีนะวันนี้ก็เพียงแต่นี้แหละวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์